คอนนิจิวะทุกคนวันนี้น้องหมูจะพามาทำขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าเจลลี่ชีสเค้กค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้ความ creamy แล้วก็สดชื่นจากตัวผลไม้ แค่ฟังก็หิวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใส่เนยลงไปผสมในแกรโนล่าค่ะ แล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแกรโนล่าตัวนี้นะคะ ลงไปกุลงพิมพ์ค่ะ เราใส่ครบทั้ง สี่ พิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะนำตัวของแข็งนะคะ กดลงไปให้แน่นเลยค่ะ ตัวฐานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำตัวครีมชีสกันค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ ตามด้วยวิปครีมค่ะ และน้ำตาลอิริทอลค่ะ เราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตัวครีมชีสของเราก็เริ่มเข้ากันกับส่วนผสมอื่นๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำเลมอนลงไปค่ะ และตามด้วยเจลาตินที่ผสมน้ำไว้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งเลยนะคะ เราจะบีบตัวครีมชีสลงไปในฐานที่เรากุเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ สอง ชั่วโมงให้เซ็ตตัวค่ะ เราจะมาทำในส่วนของเค้กเจลลี่กันนะคะ จะนำเจลาตินผงค่ะ ลงไปผสมในน้ำสะอาดค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจลาตินไปเข้าไมโครเวฟให้เจลาตินละลายเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่เรานำเจลาตินเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ผลไม้ลงไปในพิมพ์ครึ่งวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทเจลาตินตามลงไปค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เจลลี่ชีสเค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรานำไปแช่ตู้เย็นมาประมาณ สอง ชั่วโมงก็ได้แบบนี้เลยค่ะ